อยากรู้ไหมครับในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเป็นยังไงบ้าง ประเภทอาหารที่เขากินมันคนละโลกแค่ไหน ถ้าคุณมากินอย่างนี้ทุกวันจะโอเคหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็มากินเป็นโรงอาหารของที่ในมหาลัยนะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็ไปหาที่นั่งก่อนนะครับแล้ว เดี๋ยวค่อยมาตักกิน
มีกาแฟ
ครับผมไปตักมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นพิซซ่าแล้วก็มีไก่กับมันฝรั่งแล้วก็เป็นพวกพาสต้าเธอตักอะไรมั่ง
คล้ายๆกัน
อ๋อ ครับแล้วก็มากินกันเลยครับ ครับผม มันแบบแห้งมากแห้งมาก แล้วก็ พาสต้านะครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบซอสมะเขือเทศอะ
เราราดมาครึ่งครึ่ง
ลองครีมนะครับ
อือหือ
เนี่ย เอาเออครีมอร่อยกว่าเยอะเลย นี่ครับอกไก่ ก็ไม่ได้นะแต่ว่ามันมี หนังด้วย แต่ก็โอเคนะเราว่า เทียบกับแบบอย่างอื่น แล้วพิซซ่า แต่ก็ไม่แย่นะแต่ว่า ดูแบบ texture ก็โอเค
เขามาทำใหม่
แต่ว่ามันเย็นๆแล้ว เออแต่ว่ามันเย็นๆแล้วแล้วก็ ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก
อืม
กินได้ แต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวผมว่าสักพัก เขาน่าจะแบบกำลังมากินข้าวกันเพราะตอนผมมามันคือสิบเอ็ดโมงใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้เริ่มใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวคนน่าจะเต็มไปหมด พิซซ่า
I love tofu ranch คนที่นี่บ้า ranch ที่สุดในโลก กินทุก
ก็ผมไปตักมาเพิ่มแล้วครับ มีเป็นแบบ pot roast แล้วก็แบบพวกแบบไก่แบบเม็กซิกัน ไม่จำไม่ได้ว่าเรียกอะไร แต่ก็มาลองชิมกันครับ เราว่าก็ไม่แย่ป่ะไอเนื้อ จริง ๆ ถ้าเป็นเด็กหอในใช่ไหมครับ มันจะแบบ มันจะแตะแบบ meal swipe เข้ามา ก็คือว่าต่ออาทิตย์เขาก็จะกินในนี้ได้แบบ แล้วแต่ว่าซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมอย่างตอนผมปีหนึ่งผมก็ซื้อแบบอาทิตย์หนึ่งผมมาเข้ามากินได้สิบสามรอบ แต่ว่าพอผมไปอยู่หอนอกใช่ไหมก็เลย ก็ต้องจะเข้ามากินในนี้ก็ต้องแบบจ่ายเอา ก็คือครั้งละครั้งละสิบสามดอล
เป็นบัตร อืม
ก็แบบไม่แย่นะแต่ว่าทำเองก็ถูกกว่า มันก็ไม่ได้แบบมีอะไรแบบอร่อยมาก แต่ว่ามันแค่มีแบบหลาย ๆ อย่างให้เลือกเฉยๆ
อืม
แต่ว่ามันมีเยอะมาก ตอนผมอยู่ปีหนึ่งก็คือแบบน้ำหนักขึ้นรัวๆ กินบุฟเฟ่ต์ทุกมื้อ แล้วก็แบบแต่ละ dining court มันก็จะไม่เหมือนกันใช่ อย่างแบบไออันที่เนี่ยมันก็จะแบบมีแบบสองสามเมนูที่แบบวนๆน่ะก็คือแบบไอ้พวกพาสต้ากับพิซซ่าเงี้ยมันจะมีอยู่ทุกวันใช่แล้วแบบอันที่เป็นเนื้อกับอะไรเงี้ยมันก็จะแบบวนมันก็จะเปลี่ยนไปบ้างอะใช่แต่ว่าถ้าเป็นอันแถวที่หอเราที่เมื่อก่อนอยู่
อืม
มันก็จะมีพวกแบบ มันก็จะมีพิซซ่าแล้วก็จะมีพวกแบบอาหาร international อย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีแบบบางทีเป็นอาหาร Asian บางทีเป็นอาหารแขกอะไรเงี้ยเราก็แบบวนๆไป แล้วแต่ที่
มีอาหารไทยไหม
อาหารไทยไม่ชอบมันแบบอาหารไทยไม่ไม่ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่ อ๋อแล้วก็ แล้วก็ปกติที่นี่มันจะมีเบอร์เกอร์ตลอดแต่วันนี้มันไม่มีอะ <chuckles> ก็แบบแบบเมื่อก่อนกินแต่แบบกินแต่แบบเนื้อไอตัวเนื้อเบอร์เกอร์อะแล้วก็กินแต่แบบ
อ๋อ
<chuckles> เยอะมาก กลับมาพร้อมกับเนื้อสัตว์เพิ่มนะครับ อันนี้น่าจะคุ้มสุดละแล้วอันนี้ก็อร่อยดีอืมกินบุฟเฟ่ต์เนื้อ <coughs> ไม่ผมมากินเพราะว่ามันเป็นเอ่ออาทิตย์สอบอาทิตย์สุดท้ายของปีสี่อะครับผมก็เลยแบบเหมือนย้อนวันวานมานึกถึงตอนปีหนึ่งมากินทุกวันนะครับ อันนี้แบบจะจะจบแล้ว <chuckles> เศร้าปะ
จบเถอะ
<chuckles> แต่เมื่อก่อนเราว่าแบบ อันที่เป็นอาหารพวกอาหาร Asian อะอร่อยแล้วมันก็มีแบบเกี๊ยวอะไรเงี้ยก็อร่อยมาก แล้วก็แบบพวกผัดผัดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อก่อนเราไปกับแบบพวกพี่พี่นนท์พี่พามทุกวันเลย เออกินกินเยอะมากเลย
<chuckles>
แล้วเราเริ่มอิ่มละ โอ้นี่กินโปรตีนไปแบบร้อยกรัมแล้ว <laughs> กินแต่เนื้อโคตรคุ้ม แล้วก็เราจำได้ว่าแบบตอนที่เราเพิ่งมาถึงอเมริกาครั้งแรกเลยใช่ไหมก็คือเราเรามากินที่ที่โรงอาหารนี้เลย แล้วไม่มีแบบ เราจะตอนที่แบบเร็วมันแบบก่อนเปิดเทอมใช่ไหมก็คนเยอะๆแล้วไม่ทำอาหารแบบเหมือนเป็นหน้าเหมือนแบบผักชีโรยหน้าอย่างงี้ป่ะ <laughs> แต่ว่ามันแบบทำอาหารดีมากแล้ววันนั้นแบบเราจำได้วันแรกที่มากินคือเราแบบว้าวมากไม่มีแบบสเต็กแม่งแบบแบบไม่มีแบบสเต็กแล้วก็มีแบบเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแต่ว่าแบบแม่งแบบทำโคตรดีเลย
อื ม อืม
แม่งสเต็กแบบข้างในแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแล้วก็แบบเดี๋ยวหารูปดีกว่า
อืม
แล้วไม่แล้วพอพอหลังจากอันนั้นใช่ แบบถ้าแบบกลางๆเทอมเงี้ยคืออาหารแม่งแบบแย่มากเลยแบบกินไม่ลงแบบ <laughs> แล้วแบบ เราว่าวันเนี้ยแบบถือว่าอาหารรวมๆถือว่าแบบไม่แย่ แต่ว่าบางวันนะคือแบบกินไม่ได้ <laughs> บางวันไม่มีไม่มีอะไรกินอะเพราะว่า พวกพิซซ่ากับเบอร์เกอร์อย่างงี้ใช่ไหมคือมันมีทุกวันอะแล้วพอแบบเจอพิซซ่าเบอร์เกอร์มาแบบสองเดือนเต็มมันก็แบบไม่อยากกินแล้วอะแล้วที่เหลือมันก็มีแต่อะไรไม่รู้มันไม่อยากกินอะ
จริงๆควรจะตักแค่แบบ กระต่าย ต่อ
เฮ้ยอร่อย อร่อยดี ได้
แม่ แต่แค่หวานเอาข้างบน
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อแบบโอเค
นี่ครับเป็น ไอติมคุกกี้ ครับเราก็จบไปแล้วนะครับกับเอ่อทัวร์ Dining Court แล้วก็ Sub- อย่าลืมไลค์ subscribe กันด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม